ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นั้นก็จะเป็นการเฉลยแนวข้อสอบนะครับหรือเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยสพฐที่เคยออกข้อสอบใน part ที่ 2 ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารนะครับสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูข้อที่ 11 กันเลยนะครับ สำหรับข้อที่ 11 นะครับเขากำหนดให้ A และ B นั้นเป็นจำนวนคี่แล้วถามว่าข้อใดต่อไปนี้นั้นเป็นจำนวนคู่ถ้าเจอโจทย์ในลักษณะนี้นะครับขอแนะนำว่าให้เราลองแทนตัวเลขลงไปเลยเนาะจากโจทย์นะครับจะเห็นว่าทั้ง A และ B ของเราเนี่ยต่างเป็นจำนวนคี่ดังนั้นเอาตัวเลขที่ง่ายๆที่สุดนะครับก็ให้ A เป็น 1 แล้วก็ B ก็เป็น 1 ก็แล้วกันถูกไหมครับจากนั้นเรามาเช็คเร็วๆกันเลยว่าแต่ละข้อนั้นมีค่าเท่าไหร่นะครับข้อที่ 1 A คูณ B ก็คือ1คูณ1มีค่าเท่ากับ 1 ก็จะเห็นว่าเป็นจำนวนคี่อยู่ใช่ไหมครับจากนั้น ตัวที่ 2 ครับ A บวก B ก็คือการเอา 1 บวกกับ 1 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 ตัวนี้คือจำนวนคู่ครับ ดูข้อที่ 3 กันก่อนนะครับ A คูณ B เมื่อกี้เราหาไว้มีค่าเท่ากับ 1 1 บวกกับ 2 จะมีค่าเท่ากับ 3 ก็เป็นจำนวนคี่ และข้อที่ 4 ครับ1บวก1ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 2 ซึ่งเมื่อบวกกับ 1 จะมีค่าเท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นจำนวนคู่ของเรามีแค่ข้อเดียวนั่นก็คือคำตอบในช้อยข้อที่ 2 นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 12 ครับเขาให้สร้างจำนวนจากตัวเลข 1 2 3 5 7 แล้วก็ 9 นะครับให้นำมาเขียนเป็นเลข 3 หลักที่หารด้วย 5 ลงตัวและแต่ละหลักนั้นจะต้องไม่ซ้ำกันถามว่าจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะครับอันดับแรกข้อนี้นั้นเราก็จะต้องมีการเขียนออกมาให้อยู่ในลักษณะของเลข 3 หลักซึ่งจะสามารถเขียนได้ดังต่อไปนี้ครับนะครับเมื่อเขียนออกมาแล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นเลข 3 หลักก็คือจะประกอบไปด้วย 3 ขีดตรงนี้นะครับขีดแรกก็คือตัวเลขในหลักร้อยขีดที่ 2 ตรงกลางก็คือตัวเลขที่เราจะเขียนในหลัก10และตัวสุดท้ายก็คือตัวเลขที่เราจะเขียนในหลักหน่วยแสดงว่าเราจะต้องมีการพิจารณาตัวเลขทั้ง 3 หลักแต่อันดับแรกนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอันดับแรกครับก็คือการพิจารณาที่เขาบอกว่าอะไรครับเลข 3 หลักนี้นั้นจะต้องหารด้วย 5 ลงตัวแปลว่าถ้าจะหารด้วย 5 ลงตัวหลักหน่วยของเราเมื่อเทียบกับตัวเลขที่มีการที่จะหารด้วย 5 ลงตัวนั้นแสดงว่าตัวเลขหลักสุดท้ายนั้นจะเป็นเลขอะไรไปไม่ได้นอกจากเลข 5 แสดงว่า step ที่ 1 เราจะพิจารณากันที่หลักหน่วยกันก่อนดังนั้นเรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยครับนะครับบริเวณหลักหน่วยนั้นผมเขียนเลข 5 ลงไปที่บริเวณนี้นะครับ step ที่ 1 ก็คือการที่จะหารด้วย 5 ลงตัวนั้นจะมีแค่ 1 วิธีนั่นก็คือสิ่งที่เขียนนั้นจะต้องลงท้ายด้วยเลข 5 นั่นเอง จากนั้นในระหว่างหลักร้อยกับหลัก10นั้นให้เราไปดูที่หลักร้อยกันก่อนเพราะเป็นหลักเริ่มต้นนะครับดังนั้นจะมีเพี วิธีพิจารณาในหลักที่ 2 หรือหลักร้อยเป็น step ที่ 2 ดังต่อไปนี้ครับนะครับเมื่อเราพิจารณา step ที่ 2 และ 3 เลยนะครับก็คือเป็นอย่างนี้ครับ step ที่ 2 นั้นเราจะพิจารณาที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยนั้นจะพบว่า เมื่อเรานำตัวเลข 5 ตรงนี้นะครับลงไปแทนที่ตรงนี้แล้วเนื่องจากโจทย์บอกว่าไม่ต้องใช้ซ้ำดังนั้นเลข 5 เราก็ไม่นำมาคิด ดังนั้นหลักร้อยเราก็จะเหลือแค่เลขตรงนี้ครับ ถูกไหมครับ5ตัวนั่นก็คือ 1 2 3 7 9แปลว่าเราจะสามารถเขียนลงในช่องในหลักร้อยได้ทั้งหมด5จำนวนหรือ5วิธีด้วยกันนั่นเอง ถัดมาก็คือตัวเลขในหลักสุดท้ายที่เราจะพิจารณาก็คือ step ที่3ครับเราก็จะเอาตัวเลขมาเติมในหลักนี้ซึ่งจะเติมได้ทั้งหมด4จำนวนหรือ4วิธีเท่านั้นเองเพราะอะไรครับเลขมีอยู่6ตัว5ถูกใช้ไปแล้ว1ตัวจากนั้นใน5ตัวที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับเอามาใส่ในหลักร้อยแล้ว1ตัว ดังนั้นตัวเลขที่เหลือตัวนี้จะเหลือแค่4ตัวนั่นเองก็จะทำให้เราได้ว่าคำตอบของเราจะต้องเกิดจากการนำเอา5วิธีนี้มาคูณกับ4วิธีและคูณกับ1วิธีด้านหลังนั่นเองดังนั้นนะครับสรุปคำตอบของเราจะมีการสร้างจำนวนได้ทั้งหมด5คูณ4คูณ1ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ20วิธีนั่นเองดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงอยู่ในช้อยข้อที่2เช่นกัน โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่13ครับโจทย์เขากำหนดให้2ยกกำลัง2016ลบกับ2ยกกำลัง2015มีค่าเท่ากับเท่าใดต่อไปนี้นะครับโจทย์ลักษณะนี้ก็จะออกข้อสอบอยู่บ่อยๆยังไงลองฝึกและทบทวนกันดูนะครับสำหรับข้อนี้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีกันเอง อันดับแรกครับ2ยกกำลัง2016นั้นลบด้วย2ยกกำลัง2015ตรงนี้นั้นเราอาจจะต้องมีการมองในลักษณะของการดึงตัวร่วมหรือตัวเลขที่มีลักษณะคล้ายๆกันหรือเหมือนกันก่อนนั่นก็คืออะไรครับ2ยกกำลัง2016ขออนุญาตมองเป็น2คูณกับ2ยกกำลัง2015ทันไหมครับเนื่องจาก2ตัวนี้คือ2ยกกำลัง1ถูกไหมครับเลขชี้กำลังที่มีฐานเดียวกันก็คือเลข2คูณกันเราสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ดังนั้นตรงนี้ครับ2016ขออนุญาตเปลี่ยนและมองเป็น1กับ2015นั่นเองโอเคนะครับจากนั้นครับ step ต่อไปก็คืออย่าลืมว่าเรากำลังลบกับ2ยกกำลัง2015ด้านหลังอยู่สังเกตอะไรไหมครับตรงบริเวณสีแดงตรงนี้นะครับนั่นก็คือตรงนี้ครับเห็นไหมครับว่าทั้งคู่นั้นต่างมี2ยกกำลัง2015อยู่เราเรียกว่าลักษณะของตัวร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการดึงตัวร่วมก็คือ2ยกกำลัง2015ออกมาด้านนอกก็คือเอามาไว้ด้านหน้าเพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับถูกดึงออกก็จะเหลือเฉพาะ2ยกกำลัง1ตัวด้านหลังนะครับเมื่อดึงตัวนี้ออกไป คำตอบก็คือจะเหลือเลข1ครับแต่เรายังไม่เห็นเนาะ เป็นเลข1ที่ซ่อนอยู่นะครับถ้าเราลองคูณย้อนกลับนะครับเราก็จะได้ว่าบรรทัดนี้จะเป็นบรรทัดที่อยู่ด้านบนนั่นเอง นะครับจากนั้นครับเราก็ทำการบวกลบคูณหารตัวเลขที่เหลืออยู่ครับก็เสร็จโจรเลยทีเดียวใช่ไหมครับนั่นก็คือ2ยกกำลัง1ได้2ลบ1 2ยกกำลังขออภัยครับ2ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ1ดังนั้นคูณกับตัวหน้ายังไงก็จะได้2ยกกำลัง2015นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ยิ้มสวยๆนะครับแล้วตอบในช้อยข้อที่4แน่นอน โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่14ครับเขากำหนดให้ ข้อใดต่อไปนี้นั้นมีค่าเท่ากับ 0.04 ยกกำลังด้วยลบ3ส่วน2นั่นเอง ข้อนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนโจทย์กันก่อนนะครับ 0.04 ทั้งหมดนี้ยกกำลังด้วยลบ3ส่วน2เรามาดูวิธีมองกันเลยนะครับอันดับแรก 0.04 เราสามารถมองให้เป็น 0.2 แล้วยกกำลัง2ได้ถูกไหมครับจากนั้นเราค่อยเอาตัวเลขตัวนี้นะครับไปยกกำลังด้วยลบ3ส่วน2ด้านนอกสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ มีเลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้สามารถที่จะคูณกระจายอัดเข้ามาข้างในบริเวณนี้ตุ๊บได้เลย นะครับก็จะเป็นลักษณะของ 0.2 เมื่อนำมาคูณกับตัวข้างในตรงนี้ที่ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็นลบ6ส่วน2นั่นเองในลักษณะนี้นะครับทำการตัดทอนกันบึ๊บบับตรงนี้ก็จะได้ว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับลบ3นั่นเองสรุปตอนนี้ครับเราจะได้คำตอบก็คือ 0.2 ทั้งหมดนี้ยกกำลังด้วยลบ3แต่สังเกตคำตอบไหมครับคำตอบของเรานั้นเป็นจำนวนเต็มที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่เป็นไม่ใช่ทศนิยม ดังนั้นเราจะต้องทำการมอง 0.2 นะครับให้อยู่ในรูปของ ตัวเลขตัวใหม่นะครับ 0.2 ถ้าเรามองอีกทีก็จะมองเป็นลักษณะของ 2 ส่วนด้วย 10 ถูกไหมครับได้ 0.2 แล้วทั้งหมดนี้จะยกกำลังด้วย ลบ3นั่นเอง จากนั้นเราจะมีสมบัติของเลขยกกำลังข้อ1นะครับที่บอกว่า1ส่วน a ยกกำลัง อะไรก็ตามนะครับ n แบบนี้เนาะถ้าเราจะกลับหรือพลิกตัวเลขก็จะกลายเป็นลบ n แบบนี้นั่นเอง โอเคไหมครับจะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเราจะทำการพลิกตัวเลขตัวนี้นะครับโดยการพลิกให้เลข2ลงไปอยู่ด้านล่าง แล้วให้10ขึ้นมาอยู่ด้านบนก็คือการสลับจะทำให้ตัวนี้กลายเป็นยกกำลังลบ1ซึ่งมันยังมียกกำลังลบ3ของมันอยู่บริเวณด้านนอกแบบนี้ นะครับทำการคูณเข้ามาในบริเวณนี้จะได้ว่าลบ3คูณลบ1จะกลายเป็น3นะครับและตัวนี้ตัดทอนกันให้เรียบร้อยอึอะออกมาตัวนี้จะกลายเป็น5แล้วยกกำลัง3แทนซึ่ง5ยกกำลัง3หมายความว่า5คูณกันทั้งหมด3ตัวด้วยกันแบบนี้ดังนั้นคำตอบของเราจึงตอบ125ในช้อยข้อที่3นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 15 นะครับเขากำหนดให้นักเรียนชายนั้นมีอยู่ 8 คนนะครับสูงเฉลี่ย 150 เซนติเมตรนักเรียนหญิง 12 คนสูงเฉลี่ย 120 เซนติเมตร แสดงว่าเตี้ยมากเลยนะครับจงหาว่าส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดนี้เป็นเท่าใด ข้อนี้เป็นการถามหาลักษณะของค่าเฉลี่ยเป็นสถิติเบื้องต้นนะครับเราก็จะมีลักษณะของการหาค่าเฉลี่ยรวมโดยอาศัยสูตรการหาในลักษณะดังต่อไปนี้ครับนะครับออกมาก็จะได้สูตรดังต่อไปนี้ครับสูตรการหาค่าเฉลี่ยรวมนั้นหรือ x bar รวมนะครับก็จะหาได้จากการนำเอา x bar ของตัวที่ 1 คูณกับจำนวนของตัวที่1นะครับแล้วก็บวกกับ x bar ตัวที่ 2 คูณกับจำนวนคนในตัวที่ 2 หรือข้อมูลในชุดที่2นะครับแล้วก็หารด้วยข้อมูลทั้งหมดนั่นก็คือ n1 บวก n2 นั่นเองเดี๋ยวเรามาพิจารณาว่าสิ่งที่เขากำหนดนั้นมีอะไรให้เราดูแล้วบ้างนะครับจำนวนนักเรียนชายนะครับ8คนนี้เราก็จะให้เป็น n1 ถูกไหมครับมีส่วนสูงเฉลี่ยเรากำลังจะพูดถึง x bar 1 นั่นเอง ต่อไปพูดถึงนักเรียนหญิงก็เป็นข้อมูลอีก1ชุดนั้นเราให้เป็น n2 ไว้เนาะ แล้วก็ส่วนสูงเฉลี่ยตรงนี้ก็จะเป็น x bar 2 นั่นเอง จากสูตรนะครับแล้วก็จากโจทย์ที่เขากำหนดนั้นพบว่าโจทย์นั้นได้กำหนดมาให้ทุกตัวเรียบร้อยแล้วดังนั้นวิธีการคำนวณของเราก็คือการเอาตัวเลขมาแทนค่าครับ x bar 1 คือ 150 คูณอยู่กับ n 1 ก็คือ 8 นะครับบวกกับ x bar 2 ก็คือ 120 คูณกับ n คือ 12 จากนั้นเราจะหารทั้งหมดนี้ด้วยเลข 8 บวก 12 นั่นเอง เพราะฉะนั้นทำการคูณกันอสดิเฮบาบาเบโบบุลุปปุปปะเปปะตรงนี้ก็จะออกมาเป็น 1,200 บวกกับ 1,440 ถูกไหมครับแล้วก็หารด้วยข้างล่าง 8 บวก 12 ได้ 20 นั่นเองรวมกันให้เสร็จสิ้นตรงนี้จะได้เป็น 2,640 แล้วหารด้วย 20 นะครับ 0 ตัด 0 จุ๊บจุ๊บแล้วก็ทำการเอา 2 ไปตัดกับเรียนตัวเลขตรงนี้คำตอบจึงได้ออกมาเป็น 132 สวยๆกาข้อที่ 4 ทันทีโอเคนะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 16 ครับเขากำหนดให้อีก 20 ปีนะครับมาลีจะมีอายุเป็น 3 เท่าของเมื่อ 20 ปีที่แล้วจงหาว่าอายุปัจจุบันของมาลีนั้นเป็นเท่าใดข้อนี้นะครับถ้าเรามาวิเคราะห์โจทย์เล็กน้อยเราจะพบว่าอีก 20 ปีเขากำลังจะพูดถึงอนาคตถูกไหมครับจากนั้นมาลีจะมีอายุเป็น 3 เท่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วตรงนี้เราจะเรียกลักษณะนี้ว่าอดีตถูกไหมครับแล้วก็เขาถามหาอายุปัจจุบันโอ้แสดงว่าข้อนี้มีการคิด step 3 step ด้วยกันคืออดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตดังนั้นเดี๋ยวเรามาเขียน step ของการหาคำตอบข้อนี้กันก่อนเลยครับนะครับออกมาข้อนี้ก็จะมีการเขียนทั้งหมด 3 ลักษณะก็คืออดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตตามที่เห็นตรงนี้นะครับเนื่องจากโจทย์นั้นเขาถามหาอายุปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะกำหนดให้อายุปัจจุบันของเขาคือ x ไว้ก่อนถูกไหมครับจากนั้นเรารู้ข้อมูลอะไรเราก็หยิบมาใส่ได้เลยครับอันดับแรกก็คือเขาบอกว่าอีก20ปีแปลว่าในอนาคตอีก20ปีข้างหน้านะครับก็จะเกิดเหตุการณ์ว่า เราจะเอา x นั้นไปบวกอีก20นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงอนาคตก็จะกลายเป็น x บวกด้วย20นั่นเองถูกต้องไหมครับจากนั้นเขาบอกว่าอายุของมารีนั้นจะเป็น3เท่าของเมื่อ20ปีที่แล้วแสดงว่าเราก็ต้องมีการถอยหลังหรือไหลหลังกลับไปตรงนี้นะครับแล้วให้เป็นอะไรครับ ตรงนี้จะต้องให้เป็นลบ20นั่นเองเนื่องจากเราจะถอยหลังไป20ปีดังนั้นคำตอบของเราที่จะเขียนในช่องอดีตก็คือ x ลบ20นั่นเอง จากนั้นเรามาพิจารณาที่2ตัวนี้นะครับก็คืออดีตและอนาคตเพราะอะไรครับเขาบอกว่า20ปีนั้นมารีจะมีอายุเป็น3เท่าของเมื่อ20ปีที่แล้วแสดงว่าอายุในอนาคตก็คือ x บวก20นั้นจะมีค่าเท่ากับ3เท่าของอายุเมื่อในอดีตก็คือ3คูณกับ x ลบ20แบบนี้นั่นเอง ถูกต้องไหมครับจากนั้นเราก็ทำการแก้สมการทั่วไปได้เลยก็คือการกระจาย3เข้าไป3กระโจนเข้าไปหา x กลายเป็น 3x ลุยกับ20กลายเป็นลบ60บริเวณทางขวาครับซ้ายยังเขียนไว้เหมือนเดิมจากนั้นตัวแปร x ที่มีเหมือนกันเราย้ายข้างไปหากันนะครับทำการย้ายสมโนครัวอีนาง x ไปด้านขวามือก็จะกลายเป็นอะไรครับ 3x นั้นเมื่อย้าย x มาก็จะกลายเป็นลบ x แบบนี้นั่นเองจากนั้นย้ายลบ60ครับไปไว้ทางด้านซ้ายทำการสิริรวมกับอีนาง20กลายเป็น20บวกกับ60นั่นเองคำตอบสวยๆของเราด้านซ้ายเท่ากับ80ด้านขวา 3x ลบ x เหลือ 2x จากนั้นย้าย2ไปหารจะได้คำตอบก็คือ x มีค่าเท่ากับ80หารด้วย2ตัดทอนบุ๊บบับก็จะมีค่าเท่ากับ40นั่นเองดังนั้น x คืออายุปัจจุบันก็ตอบได้เลยคำตอบของข้อเราข้อนี้จึงอยู่ในช้อยข้อที่3นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่17นะครับเขากำหนดให้ติดราคาสินค้าไว้ที่500บาทเมื่อลดให้ลูกค้าแล้ว 20% ยังคงได้กำไรอยู่ 25% จงหาต้นทุนของสินค้าที่แท้ทรูกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์และทำการคิดกันก่อนก็คือการที่เขาลดให้ลูกค้า 20% นั้นหมายความว่าอย่างไรและขายจริงๆจากการติดราคานี้ไว้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีคิดกันเลยนะครับ ออกมาได้แบบนี้ครับก็คือการลด 20% ความหมายที่เราจะตีความหมายของเขาก็คืออะไรครับการที่เขาลด 20% นั้นหมายความว่าถ้าเขาติดราคาไว้ที่100 บาทเขาจะขายจริงแค่80 บาท แต่สิ่งที่โจทย์ของเรากำหนดนั้นเขาต้องติดราคาไว้ถึงเท่าไหร่ครับ 500 บาท ดังนั้นเขาจะต้องขายจริงโดยวิธีการตรงนี้ก็คือการ step ของการคูณไขว้แบบหนังจีนกำลังภายในอัฟเฟลเฟลเฟยโอเคนะครับ ดังนั้นบริเวณนี้ก็จะกลายเป็นนำ500ไขว้ไปคูณกับ 80 ก็จะได้เป็น 80 คูณ 500 แล้วไขว้อีนาง 100 ลงมาหารก็จะเป็น step ของการไขว้แบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทำการตัดทอนครับ 100 หารกับตรงนี้ก็คือ 500 คำตอบจะได้เป็น 5 จากนั้นเอา 5 ไปคูณ 80 จะได้เป็น 8 ขออภัยครับ เป็น 400 นั่นเอง โอเคนะครับ แปลว่าเขาขายจริงให้ลูกค้า 400 บาทในกรณีในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเขาถามว่าจริงๆแล้วการขาย 400 เนี่ยเขายังคงได้กำไรตั้ง 25% แปลว่าต้นทุนของเขาจริงๆนั้นจะเป็นยังไงนะงั้นเดี๋ยวเรามาคิด step ที่ 2 กันเลยนะครับ step ที่2นะครับนั่นก็คือการคิดกำไรตรงนี้นะครับ จะหมายความว่าอะไรครับคำว่ากำไร 25% ตรงนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเราขาย 125 บาท เราก็จะมีต้นทุนอยู่แค่ 100 บาทนะครับ เหตุผลที่ผมเขียนในลักษณะของการเขียนคำว่าขาย แล้วก็เอาต้นทุนไปไว้ด้านหลังเพราะว่าอะไรครับ อย่าลืมว่าข้อนี้นั้นโจทย์ถามหาต้นทุน ดังนั้นเลยอยากให้คำตอบที่คูณออกมานั้น หรือการคำนวณออกมานั้นเป็นคำตอบคือต้นทุนเลยนะครับ ทบทวนอีกรอบครับคำว่ากำไร 25% ก็คือเราขายไปที่ 125 บาท จากทุนแค่ 100 บาท ถูกไหมครับ จากนั้นเวลาที่เราขายจริงเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเลขที่เราเอามาเชื่อมโยงก็คือราคาขายที่เราคิดไว้ก็คือ ถ้าเราขาย 400 ล่ะ จะเป็นเงินต้นทุนกี่บาททำการคูณไฟเหมือนหนังจีนกำลังภายในข้อเมื่อกี้นะครับ ออกมาก็จะได้ step แบบนี้ครับ 400 คูณ 100 หารด้วย 125 นำสูตรคูณแม่ 25 มาหารและตัดทอนนะครับ 1 25 5 ได้ 125 25 4 นะครับ บริเวณตัดทอนกัน จากนั้นเลข 5 เมื่อกี้ที่ปรากฏ 5 หารกับ 400 จะได้ 80 นำ 80 ไปคูณกับ 4 8 4 32 นั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบเป็น 320 นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จึงตอบในช้อยข้อที่ 3 สวยๆ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 18 นะครับ ข้อสอบในลักษณะนี้ก็เป็นข้อสอบที่ใครหลายๆคนก็ชอบดูและชอบทำให้ได้กันเนาะ ยังไงก็ลองไปฝึกเยอะๆนะครับ เชื่อว่าตัวนี้จะเป็นข้อที่แจกแต้มให้พวกเราอย่างแน่นอน อันดับแรกครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนตัวเลขทั้งหมดไว้ก่อนแล้วดูความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนาะ สิ่งที่เราเห็นนะครับจะพบว่ามี 13 14 30 แล้วก็กระโดดไปที่ 93 แล้วก็ 376 แล้วถามว่าตัวเลขตัวต่อไปเป็นเลขอะไรนะครับวิธีการมองอันดับแรกตัวสิ่งที่เราจะมองและเห็นภาพอันดับแรกง่ายๆก็คือลองดูที่ระยะห่างของแต่ละตัวตรงนี้ก่อนถูกไหมครับว่าระยะห่างนั้นเราสามารถที่จะมองเห็นความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหรือเปล่าซึ่งจะพบว่าตรงนี้นะครับจาก13ไป14เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่1ถูกไหมครับบวก1จาก14ไปที่30เนี่ยบวกอยู่16แล้วก็ตัวถัดมาเนี่ยจะบวกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ63ตัวถัดมาจะบวกอยู่ที่283ซึ่งตัวถัดไปถ้าเราลองมองลักษณะนี้นั้น แทบจะยังไม่เห็นความสัมพันธ์อะไรเลยถูกไหมครับดังนั้นเราจึงมามอง step ถัดไปว่า พิจารณาตัวเลขนะครับจากตัวแรกเนี่ยมันใกล้กันมากเลยแล้วจากตัวที่2มาหาตัวที่3เนี่ยมันก็มีระยะห่างที่พอจะมองเห็นและประมาณได้ในลักษณะดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คืออะไรครับ พิจารณาตัวแรกครับ13ถ้าเรามองดีๆถ้าเราเอา13ไปคูณ1นะครับแล้วบวก1ก็จะกลายเป็น14ถูกไหมครับจากนั้น14ตรงนี้ถ้าเราเอา14ตั้งแล้วคูณ2เนี่ยจะได้28 28ขาดอีก2จะเป็น30ดังนั้นถ้าเราบวก2เข้าไป ก็จะเป็น30ได้ คำตอบน่าจะมาในลักษณะนี้นะครับจากนั้นดูตัวถัดไปนะครับก็คือ30ตรงนี้ถ้าเรามองเอา30นั้นไปคูณ3ก็จะได้90ซึ่ง93นั้นขาดอีก3ถูกไหมครับดังนั้นถ้าบวก3เข้าไปก็น่าจะใช่คำตอบเห็นไหมครับว่าประเด็นก็คือเรามีการคูณ1บวก1คูณ2บวก2คูณ3บวก3ในพจน์ที่เราต้องการถัดไปดังนั้นสิ่งที่เราสนใจน่าจะมาถูกทางแล้วนั่นเองนั่นก็คืออะไรครับตัวถัดมาก็จะหายไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับนั่นก็คือการนำเอา39นั้นไปคูณกับ4แล้วก็บวกกับ4ซึ่งคำตอบก็จะได้เป็น376จริงๆครับพี่น้องดังนั้นคำตอบบริเวณนี้นะครับที่จะเอาไปยึดโยงที่จะมาใช้ในการตอบบริเวณนี้ก็คือต้องเอา376ไปคูณเท่าไหร่ครับ ไปคูณกับ5แล้วก็บวกกับ5นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าทำการคูณกันออกมาให้เรียบร้อยนะครับคำตอบของการคูณอันดับแรกตัวนี้จะได้เป็น 1,880 แล้วบวกอีก5แสดงว่าคำตอบของข้อนี้จะกลายเป็น 1,885 ซึ่งคำตอบอยู่ในช้อยข้อที่4นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่9ครับเขาถามว่าจำนวนในข้อใดไม่เข้าพวกนะครับข้อนี้เป็นการอาศัยวิธีการมองในลักษณะความสัมพันธ์นั่นแหละแล้วดูซิว่าเลขตัวใดในที่นี้นะครับไม่เข้าพวกนั่นเอง โอเคนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาตัวเลขทั้งหมดมาเขียนไว้ดูก่อนนะครับจะมีทั้งหมด อยู่ทั้งหมด7ตัวด้วยกันก็คือ105 85 60 30ครับแล้วก็มี0มีลบ45แล้วก็ลบ90พิจารณาตัวเลขนะครับจะเห็นว่าลักษณะของการลดทอนนั้นจะเป็นลักษณะของการ ลดลงไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันก่อนนะครับตรงนี้จากตรงนี้ครับ105มาที่85ถ้าเราเอามาลบกันนะครับจะพบว่าคำตอบนั้นจะลดลงที่20นั่นเอง จากนั้นบริเวณนี้นะครับ85เหลือที่60แสดงว่าลดลง 25 จาก 60 มา 30 แสดงว่าลดลง 30 เห็นไหมครับแสดงว่าการลดลงของเราเนี่ยเป็นระยะห่างทีละลบ5ลบ5นั่นเองเพราะฉะนั้นจากตัวนี้จะต้องลบไปอีก5นะครับแสดงว่าจากตัวนี้มาก็จะกลายเป็นลบ35ถ้าเราเอาลบ35ไปเจอกับ30แสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็นลบ5นั่นเองซึ่งสิ่งที่เขาบอกว่าเป็น0นั้นเป็นคำตอบที่ไม่ใช่เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเชื่อจริงๆนะครับว่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองพิจารณาตัวอื่นต่อเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้นะครับถ้าเราเอาลบ40แล้วเอาลบ5ตั้งไว้แล้วลบอีก40จะกลายเป็นลบ45และตัวนี้จะต้องลบออกอีก45ซึ่งลบ45มาเจอกับลบ15จะเป็น90ดังนั้นคำตอบของเราแพทเทิร์นนี้ถูกต้องนะครับสิ่งที่ตัวเลขที่ไม่ถูกก็คือตัวเลขที่เราสงสัยไว้ก็คือเลข0นั้นไม่ใช่แน่ๆแสดงว่าจำนวนที่ไม้เขาพวกข้อนี้นั่นก็คือในคำตอบข้อที่2นั่นเองเลข0ไม่เข้าพวกไปโอเคนะครับ ครับต่อไปเป็นข้อที่20นะครับก็เป็นข้อสุดท้ายของการทำเฉลยข้อสอบสพฐใน EP นี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามในข้อสอบข้อที่เหลือนะครับจะพยายามอัพคลิปแล้วก็ทยอยทำมาให้ทุกๆคนได้ติดตามกัน และขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากคณิตสกิดต่อมนะครับที่ฝากทุกๆคนติดตาม Subscribe ทางช่อง YouTube แล้วนะครับคณิตสกิดต่อมก็มีเพจด้วยนะครับมีเพจทาง Facebook ยังไงก็ไปตามกันดูเนาะจะมีเฉลยละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่สามารถให้ทุกคนไปดูแล้วก็เขียนแบบที่เป็นแบบการเขียนแบบละเอียดนะครับให้ทุกคนได้ไปติดตามกันยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่20กันเลยนะครับจำนวนในข้อใดนะครับที่หารด้วย2แล้วเหลือเศษ1หารด้วย3แล้วเหลือเศษ2หารด้วย4แล้วเหลือเศษ3ตึมตึมตึมโอเคนะครับก็จะไปในลักษณะนี้เขาถามว่าเป็นตัวเลขใด วิธีการง่ายๆถ้าใครนึกไม่ออกข้อนี้นะครับก็จะต้องเสียเวลานิดนึงนั่นก็คือการนำเอาตัวเลขที่เขาให้มาในโจทย์นะครับลองไปหารดูซิว่าหารในข้อใดแล้วจะเหลือเศษ1เศษ2เศษ3ตามกระบวนการที่เขากำหนดมานะครับแต่ถ้าโชคร้ายเราไม่เลือกแทนในช้อยข้อที่ถูกต้องตั้งแต่แรกก็อาจจะทำให้เราเสียเวลามากนะครับเดี๋ยวเพราะฉะนั้นข้อนี้คณิตสกิดต่อมจะขออธิบายแบบละเอียดแล้วก็ให้เห็นคำตอบแบบว่าไม่ต้องลองเลือกช้อยนะครับลองเอาไปแทนค่าตามลักษณะที่ควรจะคิดกันเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันก่อน step แรกนะครับเรามาพิจารณาที่บริเวณตัวนี้ครับนั่นก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าหารด้วย2แล้วเหลือเศษ1คำว่าหารด้วย2แล้วเหลือเศษ1แปลว่าจริงๆเราก็ท่องสูตรคูณแม่2นั่นแหละครับเนาะแล้วเราก็บวกใส่อีก1ในแต่ละจำนวนที่เราคูณกันได้เพราะฉะนั้น step ของการคิดจะออกมาประมาณนี้ครับ ตัวที่หารด้วย2แล้วเหลือเศษ1นั่นก็คือพหุคูณของ2ครับแล้วก็เมื่อเราท่องสูตรคูณแม่2แล้วแต่ละตัวเราให้เราบวก1เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะเจอออกมาก็จะกลายเป็น3 5 7 9 11เห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าแต่ละตัวนั้นจะมีระยะห่างกันที่2อย่างนั้นเราก็เขียนไปเรื่อยๆนะครับแต่เนื่องจากคำตอบของเรานั้นเป็นคำตอบที่อยู่ระหว่างเลข40 กว่า ดังนั้นเราพิจารณาสนใจที่บริเวณนี้นั่นเองโอเคนะครับจากนั้นครับพิจารณาต่อก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าหารด้วย3แล้วเหลือเศษ2เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องคิดเป็นลักษณะของพหุคูณของ3นะครับแล้วเหลือเศษ2ก็คือแต่ละตัวนั้นเราจะบวกด้วย2เข้าไปก็จะได้ออกมาในลักษณะดังต่อไปนี้ครับนะครับก็จะออกมาในลักษณะที่เรานั้นหารด้วย3เหลือเศษ2ก็คือพหุคูณของ3แล้วบวก2นั่นก็คือท่องสูตรคูณแม่3นะครับ3 1เป็น3แล้วบวก2ก็จะกลายเป็น5 3 2 6บวกอีก2จะกลายเป็น8จากนั้นเราก็ใส่เลยครับว่าระยะห่างตรงนี้ครับจะห่างกันทีละ3แน่ๆก็3บวกไปเรื่อยๆนะครับก็จะพบว่าตัวเลขที่เราสนใจก็จะมีบริเวณนี้นั่นเอง จากนั้นในลักษณะของตัวสุดท้ายที่หารด้วย4แล้วเหลือเศษ3เราก็จะทำในลักษณะเดียวกันนั่นก็คือการหาพหุคูณของ4แล้วบวกเพิ่มพจน์ละ3ก็จะได้ออกมาในลักษณะดังต่อไปนี้ครับ ก็จะออกมาแบบนี้ครับคำตอบของเราก็จะเริ่มจาก4 1เป็น4แล้วบวก3ก็จะกลายเป็น7นะครับแล้วก็บวกไปอีก4เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ก็จะพบว่าคำตอบของเรานั้นตัวเลขที่อยู่ในระหว่างเลข40กว่าที่เป็นคำตอบก็จะมีแค่2ตัวเราก็ค่อยมาดูครับว่าการที่เราจะตอบนั่นก็คือการที่เราจะดูว่าเลขตัวใดที่มีทั้ง3บริเวณทั้ง3ตัวให้เราพิจารณาซึ่งก็จะพบว่า48นะครับเป็นตัวเลขที่มีอยู่ทั้ง3ตัวดังนั้นคำตอบจะไปในเสียถ้าไม่ใช่ในช้อยข้อที่1นั่นเองตัดชุดขาวได้เลยโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ยังสอบไม่ติดหรือกำลังที่จะเพิ่งเริ่มสอบเนาะก็ลองเตรียมตัวแล้วก็ดูคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยก็จะมีสาระดีๆมามอบให้กับทุกคนแบบนี้เช่นเคยนะครับยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ